ไปมาตรงกลางว่างแล้ว
ไป
ลูกนี้
โอ้โห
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 กูจะบ้า
โอ้โหเท้าซ้ายครับชนเสากระดอนมา
เกือบจะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหแต่บอลมันกระฉอกออกไปครับ
โอ้โห สองช็อต กระดอนชนเสามาโดนผู้รักษาประตูแต่บอลออกหลังไปครับเอาครับแล้วโอ้โหเจ็บเลยครับ ประตูของฝั่งของพี่บอยครับ เจ็บนี่ครับ เล่นไหวหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องเช็คก่อนครับ ไหวหรือเปล่า พี่เขาบอกว่าบอลมันกระโดนมันชนเป้าครับ
โอ้โห อันนี้ไม่เรียกเจ็บนะเขาเรียกจุกเนี่ย
มันโดนของลับของหวงครับ
มันคือจุดศูนย์ถ่วงนะฮะ
โอ้ยนี่พูดไปเสียวไปครับ
มีอะไรเป็นกระแทกกระทันเนี่ยเราจะเคลื่อนไหวไม่มั่นคงทันที แล้วยังโยนมาจังหวะนี้เอา ไกลครับ วี ไอ พี บอลทับจันโยนมา แล้วจังหวะนี้ให้ตรงกลางมาครับกับตันช้างมาหลบหนึ่งทีหลบไปสอง ออกขวาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วจะโยนเข้าในหรือเปล่าโยนจังหวะนี้มาแล้วไม่ถึงพี่ก้องครับพี่ก้องไล่ตักใส่ว่าที่บอลทีมกัน ใส่ว่าที่บอลมีกันและกัน โอ้โห
เพลงแล้ววิ่งอีกนิดนึงนี่ครบเพลงแล้วนะครับผม เอาครับน้องๆหมอนทองเอาบอลกลับมาครองได้ครับทะลุลูกนี้ ทันไหมทันไหมทันอยู่ครับ แต่โอ้โหเป็นลูกทุ่มไปก่อนครับลูกนี้ บอลออกข้างครับ
โอ้ตอนนี้เหมือนพี่บอยจะเจ็บนะฮะ
โอ้ ต้องมีการเปลี่ยนตัวลงไปแล้วครับ
ครับผม
เป็นแม็กครับ
โอ้โหส่งแม็กโยนเหรียญแทนพี่บอยนะ
เอาโอ้แล้วไปลื่นล้มครับ เอาอย่าเก็ตโอ้โห ฟาวไหม
โอ้โหฟาวไม่ฟาวครับ
น้องเตครับโดนสไลด์สกัดเมื่อสักครู่ครับ พี่โก้ครับพี่โก้สกัดน้องเตทำไมครับพี่โก้
โอ้พี่โก้ทำไมเล่นเด็กขนาดนี้
พี่โก้ออกจากฉะเชิงเทราไม่ได้นะพี่โก้บอกก่อน
โอ้ตายห่าแล้ว
สกัดใครไม่สกัดไปสกัดน้องเตครับพี่โก้
ไปสกัดขวัญใจซะด้วยโอ้โห
โอ้โห พี่โก้
พี่โก้บอกเฮ้ยกูก็ไม่ได้ตั้งใจ